สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ เป็นรถกระบะนะครับ เผื่อใครกำลังมองหาเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้เป็น Isuzu ปี สองพันสี่ เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นดีเซล ลองมาชมดูก่อนนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ถ้าใครสนใจหาเอาไปใช้งานลองมาดูสภาพดูก่อนนะครับ นี่นะครับ มันยังใหม่อยู่เลยนะครับ ใช้ประกันชั้นหนึ่งมาตั้งแต่ออกนะครับ ตอนนี้ก็ยังประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ลองชมดูเลยสวยหรือไม่สวยนะครับ ก็มีหลังคา มีลูกกรงมาให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็เอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นรถเต็นท์นะครับ ถ้าได้รถเต็นท์ก็จะสะอาดสวยประมาณนี้นะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า ราคาที่เปิดมาก็ต้องไปคุยกันที่เต็นท์เขานั่นแหละครับ แล้วก็ไปต่อรองกันดูนะฮะ สภาพสวยครับ ลองชมดูก่อนนะครับ เผื่อมีใครเน้นหาเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ให้ผ่อนได้นะครับ ลองดูรายละเอียดดูนะครับ ต้องมีเงินดาววางไปหน่อยก็ผ่อนนะครับ สบาย ลองชมดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าใครชอบนะครับ รถอยู่แถวเส้นถนนกาญจนานะครับ ชอบอย่างไรติดต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ เครื่องดีเกียร์ดี หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ สภาพนี้ก็เอาไปใช้งานนะครับ วิ่งมาประมาณนี้เลยนะครับ ใครสนใจต้องเข้าไปทดลองขับนะครับ ยางเป็นของ Bridgestone ปี หนึ่งเก้าก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ดูกระบะซะก่อนครับ ก็ทำมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ใครชอบแนวนี้นะครับ เอาไปใช้งานลองไปทดลองขับเจรจาราคากับเขาดูนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เห็นมันสวยมากๆเลยเลยเอามาให้ดูนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง สวัสดีครับ